สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่หนึ่งนะครับผม สำหรับวันที่หนึ่งนะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่สองนะครับผม สำหรับสองนะครับผมก็มาเฉพาะมาในรอบเฉพาะกิจนะครับผมก็มารอบเดียวนะครับผม สี่เจ็ดสองนะครับผมแอดมินก็เน้นให้อยู่สองเจ็ดนะครับผม ทุกอย่างก็ต้องไปกลับนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมรอบ วี ไอ พี นะครับผมสองศูนย์เจ็ด แอดมินให้เจ็ดสองหนึ่งนะครับผมก็ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สองนะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่สี่นะครับผม สำหรับสี่นะครับผมก็จะมีสี่ศูนย์นะครับผม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก และก็สี่เจ็ดนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับสี่นะครับผม ก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่สองสี่ห้านะครับผม แปดสี่หก ห้าสี่หนึ่ง แล้วก็แปดสี่สองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ